สวัสดีครับ ชื่อบอสนะครับ นายสรันกุณมาครับเอ่อมาจากห้องเสื้อ Number One by พรพิคเนตจังหวัดกาญจนบุรีครับทำชุดประจำชาติให้กับน้องแบมนะครับเอ่อ MUT ศูนย์หก ครับ ชื่อชุดว่าอสุรีศรีสมุทรครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากผีเสื้อสมุทรนะครับ นางผีเสื้อสมุทรนี้ผมจะทำเป็น สอง รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเป็นนางยักษ์เดินออกมาแบบดุดันนะครับ แล้วก็เดินมาถึงจุดตรงกลางเสร็จ แล้วก็มีเทคนิคการเปลี่ยนชุดนะครับ แปลงกายให้เป็นนางยักษ์แบบสวยงามครับ บางคนอาจจะติดสวยว่าแบบอุ๊ยผีเสื้อสมุทรต้องเป็นยักษ์ตลกแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมแต่ผมกลับเลือกที่จะทำทำคอนเซปต์นี้ เพราะว่าผมเชื่อว่านางในวรรณคดีทุกทุกนางหรือว่าทุกๆคอนเซปต์ของไทยเราอะครับ มีความสวยในตัวเองอยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ แบม อริสรา ปุเรชะตัง MUT ศูนย์หก ค่ะ สำหรับแบมเนี่ย แบมว่ามันค่อนข้างน่าสนใจและท้าทายมาก เพราะว่าแบมอยากโชว์ด้าน ด้านที่แบมมาดขรึมให้ทุกๆคนดูนะคะ แบมอยากจะโชว์เรื่องราวอะไรใหม่ๆที่มัน fresh ขึ้น อยากให้ทำให้ทุกคนสนใจในชุดนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าสมมติว่าชอบและอยากให้กำลังใจแบมนะคะ สามารถติดตามแบมได้นะคะ แล้วก็ชุดประจำชาติชุดนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ อยากบอกว่าสวยจริงๆ แล้วก็เป็นการนำเสนอที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะบนเวที ถ้าชอบแบมนะคะ ก็อย่าลืมกดดอกจันสามศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์หกสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกให้แบมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ